ใคร
อ่าสบายดีพี่น้อง
ใช่แล้วบ่
เอาได้ไงตั้ง
ใช่แล้วครับ
สบายดีพี่น้อง
ก่อไฟก่อน ใจเย็น
สบายดีพี่น้อง
มาเยือนพี่เด้อพี่น้องเด้อมาเยือนเฮือน
เล่นพี่ได้
อืม
รีสอร์ทเพิ่
เซ็
บอกคือคือ
นพี่น้องรีสอร์ทนางมนต์ก็เบาเพชร
ๆรีสอร์ทพักใจศาลา
รีสอร์ท
พี่น้อง
พักใจ
นางม่วน
ศาลาพักใจบ่
แม่นและ
เออ
มันเป็นที่สงบของข่อยได้อยู่นี่ กินอิ่มแล้วก็นอน นอนตื่นแล้วก็กิน
สบายใจเนาะ
อ้าวสบายใจ
คักเนาะ
กะว่าสิชุกนี่ก็เอิ้น
คือสบายเถอะบ่มน
เอิ้นแม่ยายมอนได้
สบาย เออเอิญอีแม่มา
เอิ้นแม่ยายมอนมากินน้ำได้
บ่ต้องย่านเด้อหลานนะ
เออเรามาไหนไป
นางเด่นบ่ต้องย่าน
อ่ะแล้วออกมาอะไรพี่เราเลยเราเห็ดที่จับ
เออ
อยู่เฮือนเรามันอันนั้นเนาะไออัดเนาะ
แมน
หมวกกับอันนั้นอันก็ให้เราถือ
นั่นแหละ
มาเลยแหละ
อืม
บ่ต้องเข้าไปอีกดอก บอกเราถือมาเลย
โทรบอกเราโลด
บ่มีสัญญาณถามแม่ยายน้อยอันปล่อยสัญญาณให้ก่อน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
แซ่บเนาะเจียวมะกอกนะก็โอ้ยขอก็แล้วน้ำต้มปลาโคนี่เด้อ
แกงแกง
แกงบอก
แซ่บแซ่บแต่แกงปลาคอนะโตใหญ่ไอเพชรกินบัดสามตอน
แซ่บ กูเห็นในคลิปมึงรู้กูก็จังว่าเอี่ยวมาไปกินปลาโคอีมนก็มัน
โอ้
บด
ต้องเลือแน่นอน
กินมาบดตักสิ
นั่นเด้พี่น้องเห็นว่าฉากหลังบ่ได้ กินเอาแล้วบ่ได้เก็บเลยเอาไว้หันเลย
ไอเพชรไปเอาเก้าอี้มานั่งพี่เด้อ
เบอร์หามโอ้เก้าอี้แดงบ่
เก้าอี้แดง
โอ้หมออยู่น้ำเจ้านี่งามนะ
<laughs> มันบอกให้คอยเฮ็ดขาวๆกูขี่กูนี่เออขี่ขาวๆกูแล้ว
ให้เลยเลยแล้ว เนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่
เออ
เออนะ
ถ้าเพื่ออัน
เฮานี่บ่มีขาวเฮานี่เนาะเฮาดังอะนะมันจะไป
บ่น่ะ
อ้าวดัง
พี่น้อง
ขาวจังไดเออมันดังคืน
ฟืนซะหน่อย
เพื่อสุพรรณสีส่งคอยนี่คอยยันอันความดำมันเกิมนาเป็นนิ้ว
อย่าไปบนอย่าไปบน
แม่น
พัดโลดเอาไปขึ้นมือได้เลยพัดมือนั่น
ที่บอกไว้ให้นี่แหละเห็ดกินแซ่บ
โอ้ยบน
หม้อขาวนะมันเห็ดกินบ่ได้แซ่บเลย
มึงเด้อมึงเด้อ
เจ็บคือการหาเว้า
เออบ่แซ่บนะ หม้อแหล่ๆแบบนี้แหละเห็ด พวกเช่าให้เช่านาเนาะ
ข้าเป็ดเขาเด้อข้าเป็ดเด้อ
อายุนมึงแกะนะแม่ชมตำกูหากูสิกินก่อนคนละกิน
ให้ทองเอาโตสี
กินไหม
นี่นะนี่แซ่บอยู่เนี่ย
ขาวมาก่อนเด้อ
สาดทิมเด้อนี่ฮะเด้อเบิดแล้วบ่นี่
โตนั่นนั่นอันนั้น
อืมขอกินอยู่
ปล่อยไว้ก่อนวันใดอยากจะสิกินเด้อ
สาดเอากูจะไปล้างหม้อข้างหม้อต้มได้นี่
อันนี้
สิล้างมันมีหม้อใบเดียวบ่
หม้อต้มเป็ดนะ
ใส่อีก
ต้ม ต้มน้ำให้ต้มให้ลูกข่อยมาม่า
ลงได้ ลงได้
อืม
สิต้มน้ำฮ้อน
กำลังสิเว้าขึ้นโวยวายเสียงตะกี้นี่
อย่าไปโชว์
ลงลงว่ามีกล้องได้
อย่าไปโชว์ข้างหน้า
ลงนะไปอาจารย์มาก็เปิดไหน
อ้นอ้นกำลังจะขึ้นเสียงของใดนี่ ลงว่ามีกล้องโอ
มา
อะไร
้ยมาโซ่เลย
หูจักกระเด็น
นี่นี่
เอาไป
นี่พี่น้อง
โทรหานางทองก็เด้อ
แม่น้อยแล้วก็ซื้อมากินทางล่างน้ำมันก็ซื้อมาอีกโอ
คอยก็เห็นถ้วยคอยอยู่เพื่อน
ยบาดนี้
โอ้ย
แม่ผมมัน
ดูดน้ำในเด้ออันนี้เด้อของ
เออเอามือ
เอา
ใครนี่เด้อ
ใบหนึ่งเด้เอาแกงแบ่งออมหนูให้เราลืมมามา
รถแม่น้อยของผมนี่แหละ
แล้วจะสิมาโทรบอก
เอากินน้ำกันน้ำพอได้นั่นดอก กินง่ายๆนางหอมมากินอันนี้หอม
ยังดอก
ประจำได้
อันนั่งสมนะเฮ็ดที่ไหนกับพ่อมา
เออบอกไปบอกข้างนอก
อืม
นาทอง
กินอ้วนใหญ่เจ้ากิน
เอา เป็ดสีขาวมาส่งเลยบอกพอวันว่าอันนั้นแม่น้อยโอนเงินให้แล้วเด้ออันขาเป็ด
โอ้ยอ้วนน้อยพ่อมาแล้วสายกินอ้วนน้อยเนี่ยบ่ได้บอกเราอยากกับเราเห็นนี่ครับน้องบอล
เนาะ
เป็ด
อืม
เอาสี
อันนั้น
เออ
ขาวมา
อันนั้นคือ
ว่าเราก็โทรหามันดู
อ่อน
อันนั้นคือสายกินของแท้
โตดำๆปล่อยไปค่ะ
โทรให้มันมากินก่อน
อืมขณะเรามาเห็นนี่ บ่แม่นเว้าให้น้องดอก
จะปล่อยให้คอยอยู่บ่คอยโทรบ่ได้
อยู่ใต้กูจักก่อน
บ่มีเหลือ
นี่คอยโทรหาอ้นน้อย
รักเสาหก
คันปล่อยแล้วนี่ต้องปิดแม่น้อยไปสิรุดได้บัดนี้มันต้องปิดแล้วเปิดใหม่ยังสิมาใหม่
บ้านเขาพออยู่นี่ มาฮอดแหละ
โทรหาอีอ้นก่อน
อันนั้นมึงโทรหาเด้ออยู่ในเฮือนนี่นะ
เออ เดี๋ยวไปบางกล้องว่าหอมมาเอาน้องมากินนี่ลูกละเอา
นี่นะอันนะ นะห้างแวรีสอร์ทอันนี้
โทรให้อ้นมากินก่อน
น้ำแข็งอันแม่หมอนเอากระติกอันนั้นไปเจ้า
จะเอียงต่อเอียงนี่
เอามาบ้านนี่เด้
ใส่ใส่มุ่นบัดนี้
คอยสิโทรให้เรามาให้เรามาเลย
เออเออเอาเอาแล้วแต่
เข้ามาในพี่ได้มันจะพลอยพี่ที่เข้ามาโลดนี่
เอามาพี่ก่อนลูกละย่างมาย่างย่างอ้อมมานี่
เออ เข้ามาเลยเข้ามาเลยขี่เข้ามาเลยเด้อ เดี๋ยวนี้เด้อใส่พอ
อืมแม่
อ้นอ้น
วันน่ะไปไป
มนเจ้าสิเอาให้ลูกเอาไว้ใส่นี่อันนี้
ลุกลุกลุกมากินเนี่ย
พี่เด้พี่เด้เอากระมังนี่ใส่เนี้ยนี่นะ
นางมนต์ซื้อแล้วเจ้
อันไปให้นู้นล่ะ
โอนเงินให้เราเรียบร้อยเลยนะ
อืม
นี่นี่มากินนี่
เอากล้องคอยแบบแบบเลี้ยวๆเลยนะพี่น้องไปสั่นเลย
เอามาก่อน
มาได้ไหม
ขันย่าคนจะไปโหลดเฮียนแม่มอนก็ได้ไว้ไพ่
นี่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  นี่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  นี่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 
ไม่กินมันนี่จะมันยังนี่วนหน่อยโอ้ยกัน
เอาเห็นแล้วบ่เงินเข้าแล้วบ่นั่น
มากินไหม ที่ครัวเป็ดอีกนี่มากิน
เอาซื้อไปสองต้น
<laughs> อันมีเป็ดเนี่ยว่าขายอีหลีอ๋อไม่กินนี่นะลูกละมากินซอยนั่นมันหลายนี่นะกินเร็ว
ที่ครัวเป็ด
เอาคุยอีหยังเดี๋ยวนี้
เอ้ยก็สิซื้ออยู่ดอกสามขวด
น้ำสดมันไม่หนูมาเล่น
มาไหม
มาทุบเลยได้พี่น้องแล้วจีดินพวกเขาหรอก
มาเลยไหม บอกบอลมา
ยิงผู้ชาย
ออโต้มานี่ผู้เดินกวงบกข่วงมาก็ฮะ
เออจำสิปล่อยเขาเล่น
มาเขาแล่นเดินกวงบกข่วง
แม่น
ไม่ต้องยากไม่ต้องแล่นน้ำเขา
อืม
เอามาหนึ่ง
เอฟซียังมาบอกไปตีแม่พี่น้องกล้องข่อยให้ไป
มาไหม
เอาอย่างกับมาขนไก่แม่บัก
โตสีขาวเลยเด้อ
ทำนี่เลยบ่ต้อง
เขาเอิ้นอย่างกับบัก
แม่
เอาลาย
เออ
ตุ้มตาม
แม่น
เอามานี่เลย
เออ
แป๊ดแป๊ด
เอาลูกมาเอาลูกมา
แม่น
อันน่ะซื้อเอาน้ำ
มันนี่คนจะกินตำ
นี่
แข็งมาแน่นะเอา
ก่อนเด้อ
นี่น่ะน่ะน่ะอยู่รีสอร์ทนี่เด้นี่นี่ไอ
เงินมึงมาพอบริจังจะไอ้ดอกเด้อ
อืม
เพชรนี่อีมนนี่
เอาน้ำแข็ง
รีสอร์ทพักใจโอนเอ
อันเอาน้ำแข็งให้สอง
อยู่สวนป่านี่
้ย
มาซื้อที่ก็ได้ใส่เอายาเอาแต่
นะ รักสะหกนี่แหละ
เป็ดอะไรมาผูกเป็ดมา
เอา
เออ
โลด เด้อ เดี๋ยวนี้เลยออกมาโลด
มาได้ไหมล่ะข้างหมอนี่สิคู่อันเป็ดเลยนี่
เจ้าว่าอันนั้น อันนั้นเอาข้างใต้บ่ได้ลูกหลานน่ะเบิ่งเบิ่ง
เออเออ เอาไปปล่อยเลย
อยากกินพี่น้องอยากกินแห้ง
มาได้ไหม
เป็นยังคือเอาไปปล่อย
เดี๋ยวข้าวควรให้น้ำร้อนก่อน
โอ้เนาะ
แม่สิกินต้มส้มตำนี่
เอากินวันนี้เดี๋ยวค่อย
ไปจับมา
ใช้นี่
เฮ็ดแล้วค่อยเฮ็ดดอกอันนั้นเฮ็ดเนาะกินพร้อม
ใหม่ไป บอกเล่าโลดนั่น
ใช้หมักทูคอยนะ
ค่อยกินบ่ได้พี่น้องค่อยท้องบ่ค่อยดีช่วงนี้
ไม่ทูคอยเอามา
โทรให้แม่ก็เด้อวันนี้เด้อ
ค่อยก็ยิ้มต้มป่า
เอาไป
คันได้เช้ายิ้มอยู่
ข่อยยืมสายสักแบตเจ้าในแบตข่อยเลือดสิบเก้า
อันเด็กในกระตารถเนี่ย
เดี๋ยวโทรหายิงแม่ก่อน
ทองนี่บ่ได้เรื่องไปได้จักยังยังก็บ่ฮู้ทองนี่โอ้ตายแล้วบ่ฉลาดลักแหลมเลย
นางหอมก็นางสมก็มาเลยนะมันร้านน้ำมนต์น่ะล่ะลูกเสี่ยวเพิ่นแต่ว่าจะอายมาอยู่พุ่น
โทรหาไอ้ทอง
โทษแล้วนี่เด้
พี่น้องบัดนี้
บ่หับบ่
มันบ่อยาก
แม่มากินปิ้งเป็ด
ปานใดนะมันน่ะ
เอานี่ปิ้งยังบ่นี่
นี่นี่มากินตำเนี่ย
เอาคือตำคือกันเลยเลย
ตำชั่ว
ห่านนี่เบิ่ง
คนละ
อืม
ซีมดูห่านนี่มันเป็น
ห้านยัง
บ่
อะไรวะ
ห้าน
อยู่
แซ่บ
เจ้าไก่
ในอีมอนนี่อยู่ในอีมอนเนี่ย
ตำตีนไก่
อ๋อ
เอากระติกอีมอนมาเลยเด้อเอาหมวกข่อยมานำ
เอาห่านยายน่ะบ่
ห้านเจ้าไก่
เอิ้น เอิ้นตำตีนไก่ซะพี่น้อง
เอาอันปินโตข่อยมานำ
เป็นอะไร
ยังบ่ได้ชิม
แล้วก็ เอากระติกน้ำน้อยข่อยมานำ
อยากกันได้ที่
เจ็บกระเพาะ
อืม
มันอยากคลายเครื่องเหรอ
ผมมีพลัง
เขาจะคั่วเป็ดนี่
โอ้ยเนาะ
ผมมีพลังอันนั้นเนาะ
มีตีนไก่น้ำใด
เขาจะคั่วเป็ดนี่มาได้ไหม เอาเป้าปานไก่เนาะแม่เนาะ
อืมตั้งไปอยากมาเล่นนั่นแล้วเลย
แม่นแล้วนั่นแล้ว แล้วไปออกจากห้องแล้วสไตล์แล้วคันเราเฮ็ดคลิปแล้วแล้วก็อยู่ห้อง
เบิ่งในนี่ บรรยากาศดีแท้ๆนี่ มาพี่
แล้วรอมันฮ้อนก่อนลูก
เอากระติกมาเลยเด้อมาเนี่ยเด้อหมวกคอยแล้วก็ติกกระติกน้ำน้อยคอยแล้วก็ปินโต
ว่ามันกองก่อน
อย่าลืมกระติกน้ำเขาเด้อสีเขียวน่ะ
อืมก็อยู่สวนป่านี่แหละ
เออภาพงามแต่ว่า
เฮือนน้อยอีมนนี่นะอยู่เฮือนน้อยอีมน
เออภาพงามภาพงามมาปล่อยไปเลยปล่อยเงาเลย เออแม่นขั้วแม่น้อย
อยู่รักโลกนี่แหละ
อืมเจ้าบ่หันมาทางนี้เออ
มาทางนี้มันงาม เออ
เอากระติกน้ำมา
มืด
ก็ว่าหันมาทาง
นำเข้าใจเบาๆนี่
มา ปล่อยไปเลยให้ไปรวดไวไฟอีแม่ก็ได้
กระติกปินโตบล่างก็มาลด
รถไฟอ่ะ
คันมันคลิปยาวเลยคันเกิดมันยาวอ่ะนะ
กระติกปินโตหมวกคอยแล้วก็ อันใส่น้ำกินคอยนั่น
เอาเอา
เพราะว่าไป
หมวกสีดำคอยนั่นนะไม่คอยเด้อ
ภาพมันคมแห้งมันกินเน็ตหลาย
ที่แรกได้พูดถึงกัน
เห็นนะแม่เห็น
บ่ลองมันก่อนคันบ่ยาว
มันเตียงแล้วบอลจะนอนน่ะเนี่ย
ข่อยสิ
เออ
อะไรเด้อข่อยอะไรเด้อ
เออเขาคิดออกแล้วอีดมองเขานั่งกินเบียร์เมื่อคืนนี่ดิ
ไอ้ล่ะฟ้าหมอว่ามีเนาะ
เอามาให้เขาแน่
เอาจอกมันจำเด้อมันมีจอกกินเหล้ากินเบียร์เด้อ
ดอกจัน สองศูนย์เก้าจันสอง
บ่มีเด้อบ่ได้เอาจ้าเขาเสียมาให้หยัง
แม่เก็บจอกใส่อันกระติกมานำในเด้อจักสี่ห้าใบ
ขอโทษเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดใส่เด้อ
มันเป็นยังไง
เขาบ่อยากให้มันไห้เขารำคาญนะแม่น้อย
อยากกิน
อืม
กินคือเขาอีกบาททีนี้
เฮ็ดยัง
กินแล้วนะ
มันยากเนาะ
พอเอฟ
มี
ซี ว่าเฮ็ดใส่
โหมน คือขักแต่สองคนเขาน่ะ
เบ้อ
<laughs>
มาดเอา
อย่าท่วงไหมท่วงเลยลูกได้
แม่งวัน
โทษนะ
หมอ
แม่
คะลูกกู
ลำนะ
น้องเมียก็สิอยากนำบ่บัดนี้อันนี้นะ
น่ะมันเป็นตาเอา ดำเบิด
ได้มาแต่ใช้ตังค์อันนี้
เอาก็สั่งในบ้านพักกันแหล้วเพิ่นให้
ทั้งทั้งเข้าเจ้า เพิ่นมีให้
ห้องละสองโต
ห้องละสองโต
คือแบบน้อย ตังเด็กน้อยนั่งแล้วอันนี้เนาะ
เออ
บ่แม่นตังผู้ใหญ่นั่ง
บ่แบบว่าความหมายของเรากับแบบ เพิ่นมีโต๊ะให้นำเด้แบบเขาเจ้ากินกาแฟยามมื้อเช้าจังซี่นะเอา
โทษที่ละบ้านนางทอง
คิดแล้วคิดแล้วเข้าใจแล้ว
ออกมานั่งหน้าห้องกินกาแฟหยังทำนองนี้
อืมอืม
รู้แล้ว
ความหมายเพิ่นน่ะ
ขอเอาไปสากแบตก่อนแบตของรถ
อืมไปสากแล้วกระโดดข่อยสากเลย
อืม
เอาไปสักว่า
เฝ้าเด้อ
ปากปากอยู่ข้างบ่อนน่ะ
ต้องคอยเต็มก่อน
อืม
ข้าวเดียวนึงดอกของเจ้านะ
ปากอยู่ข้างบ่อน
ซ้ายนี่มัน มันเข่าไว้
ปลั๊กงูอยู่ข้างนอกก็มีเอาปลั๊กมาเสียบข้างนอกนี่
ดึงปลั๊กออกมาข้างนอกก็ได้
แล้วเงินบ่เสียดอกเขาบ่ลักดอก
มันบ่มีให้รักกันติ
โอ้
<laughs> คันมันมีก็ว่าไปอย่าง
มีอยู่สี่ห้าหมื่นบาทเลยในห้องค่ะ
เออ
บ่แม่นบ่มีเงินได้เด้อเนาะเนาะ
อ๋อ
เออ มันบ่มี
ไปใจนี่ใจสินนะฮะ เนาะ
อืม เชื่อ
เออ ไก่ไปต้ม
เจ้านี่บ่ว่านอนอยู่ไสก็อยู่หลุมนะเจ้าเนาะ
โอ้พอดีเลย เอาเงินมาพอดีเลย
เอาไอ้ว่ามัน
โอ้ โห
อืมมันมันทะเลไปหน่อยมันคักก็ยัง
เฮ้ยก่อยเนาะ
บ่ว่านอนอยู่ไสก็อยู่หลุมเนาะ
อยู่ลุ่มเดิน
เหตุผลเหตุผลนี่คือว่า
บ่เคยได้นอนในเตียงก็คือหรอกอยู่
เหตุผลนี่คือใหญ่โตนะ
อยู่อยู่เฮือนคือกันหลังบักไงกันได้นอนอยู่ลุ่ม
มันอยากดิ้นคนเดียว
โหดเนาะเจ้าเนาะ
เอามานอนโกนนะเชิญ <laughs> อยากให้นอน
ใหญ่โตไปไอ้นั่น
แล้วก็พลิกโต
มนถามอยู่คำว่านอนโกนนี่มันนอนอยู่ห้องเดียวกันมันต่างบ่อนใดก็นอนหลุมกับนอนเทิง
อืมเอาถ้านอนทั้งเทิงบัดหันมาใส่หูเฮาแม่
ใจเย็นใจเย็น อย่าเป็นให้อะไร
สโลวนเด้อพี่น้องคลิปนี้ยักไหลเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวใส่หมักพริก
เฮ้ยใส่เด้
เอาหมักผักใส่คือบ่มากินมันนี่
ใส่ให้เผ็ดไปเลยจังสิบ่ได้กินดู
นี่ใส่
เอามันมีต้มหมักผักใส่นั่นได
ที่ใส่บักเผ็ดนี่เพราะว่ายังอยากให้เขากินบ่ได้พี่น้อง
ก็อยู่ในถ้วยแจ่วแล้วมันบ่เอามากินเนาะก็มาแซ่บหมักผักใส่หน่อยแห้งแซ่บ
เบิ่งว่าเพิ่นสิกินได้ส่ำใดมันเผ็ดปานนั้น
ชิว อ้าวต้มไก่อันนี้กินซะบ่เนาะ
ได้เจ้าของเขาแซ่บนี่ได้
โอ้นี่เจ้าของเรา เรามักไก่ตีบ้าน
ใส่
เรามาเซากันนะเรามาเลี้ยงไก่เพิ่นมาเซาเป็นปีแล้วเด้
บ่
เออแล้วเรามาอยู่แบบ
ห้าปีแล้วก็อยู่
เออห้าปีแล้วเลย เราเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังเลย
ซิวซิว ซิว
ต้นแรก
เงินหลังนั่นบ่
หลังแรก
หลังนี้ไว้หับแขกบ่
หับแขกหลังนี่หลังนี่หับแขกสองหลัง
ผู้บ่าวผู้สาวก็มาเรื่อยๆแหละไอ้บ่ได้เว้าเล่น
ยามมื้อเช้าคุมือคุมือ
ยังมาเศร้าเพิ่นมาคุมื้อ
อืม
บ่มนเมื่อกี้เนี่ยเขาออกไป
เออ
แมน
คู่นึง
ก็เว้าตรงๆว่าพี่น้องเพิ่นมานอนนำกันน่ะ
อืม
มนมึงหูว่า
เพิ่นก็ไป
มีซุมื้อบ่
ไผออกไปกี่เนี่ย
มีคุมื้อครับ
อ้าวก็แม่นแล้วมันรีสอร์ทเนาะ
เสาแหล่
แม่นแต่ว่าอันนี้เราเกรงใจว่าผมกับน้องม่วนอยู่นี่เพิ่นก็เลยมาแต่ตั้งข้าง
เสาแหล่น้องอีแม่
ส่วนมากมีแต่สี่ห้าหกสิบปีมาก
ฮู้ดอก มันไปไทยเบิ่งฮู้ดอก
เฮ้ย
อืม
เอามาอ้นอ้นดูในน้ำนะอ้นเอามาแน่
มื่อนา อ้าว อ้าวเช้าถูกอ่ะ
แต่เก่า
ข่อยละล่างจานยามมื้อเช้าเนาะ
แต่เก่าเฮือนเรา
เสียงเอากับต้มตึง
อือฮึ
โอ้ยเบาๆแม่ว่ะ
นี่ นี่
บ่ห้องทางนั้นมันได้ยินนะ
ได้ยินแล้วของบริเก็บเสียง
เออ
น้ำยังไงนี่นะ
แต่ว่า
เสียงเอา
ก็อยากให้เราได้ยินแน่นะ
เสียงเตียงว่าออดแอดออดแอดออดแอดตุ้มตำตุ้มตาเออเอาเอา
เราทำไปเรียนอยากให้น้องมันได้ยิน
ดังเลยเลย
เอาที่สบายใจ
ก็แต่กี้เฮามาทำความสะอาดแต่กี้ก็อีหลีแลตรงเกือแขกบ่
โอ้ย อ่า
เจ๊ข้าวเพิ่นว่าโอ้ยแค่นั้นกูไปสี่บัดแล้วเพิ่นว่าได้บัดกูห้องว่าได้เออบัด
ทันออก
กูไปนอนมาแล้วนะ
กูห้องกูพาผู้ชายไปเพิ่นน่ะ
แต่กี้เฮามาเมียนอันอันนี้เฮามาทำความสะอาดกับอีแม่ ห้องอันอีกห้องหนึ่งเขาบ่ทันเมื่อนะห้องหนึ่งแถวแถวเฮาทำความสะอาดอยู่เนาะ มันก็ได้ยินบ่ได้น้ำมนต์
อืม
ยังล้างห้องน้ำห้องในอยู่แถวตอนนั้น เขาจ้างอีแม่เท่าไรว่าเดือนสี่แสนหามาซอยอีแม่
อืมอีหล่าอีหล่าแม่บักเฮงก็อยู่นี่ตะกี้
น้ำมนต์เนาะ
อ่า
แต่ตอนมันเป็นสาวรถนะ
เป็นเปียกอยู่นี่บ่
อีแม่ก็ทำความสะอาดรีสอร์ท
อืม
เด้ ซ้ำสีครัวเนาะ
อืม
ซ้ำสีครัวเนาะพวกเจ้าเนาะซ้ำสีเฮ็ดครัว
น้ำก็ค่อย
แต่ว่า
น้ำก็ก็ต่อออกข้างข้าง
อันขี้เถ้าคันเราขูด
อืม
ต่อออกเองนะเขาเฮ็ดเอง
ลงเราเอาน้ำใส่มันก็ยุบไปเลย อืมบ่สกปรก
สบาย
อ้อมเบิดทุกทิศทางทางหน้าทางนั้นแดดมาเขามาทางนี้ไปทางนี้อ้อมเลยเขาเฮ็ด
อืม แม่น
ไปโฉบอย่า
แม่นความ
หม้องใดมันห่มไปหม้องหั้นเอาง่ายๆซะพี่น้อย
เอฟซีแบบเออครัวมึงนี่เนาะรอบนอกบ้านเลยเนาะเออครัวอิสระเนาะครัวกู
ย้ายที่ เอากระครัวจังซี่ได้คักมันจังบ่
ไอ้ที่คือครัวมึงอ่ะอยู่แต่ในห้อง เนาะ เออครัวอิสระมันดีที่ตาย
เออเนาะ
ครัวอยู่ในห้องมันไม่ดีปันใดได้มันเหม็นอับกับเขา
แม่น
เห็นบ่ข่อยเฮ็ดเฮือนครัวข่อยจังบ่เฮ็ดอับนะ
เออเฮ็ดโล่งรถ
ข่อยเฮ็ดโล่งให้เลย ข่อยบ่มักและอ้อม
ไปโคไปอ้อมไว้นะอุ้ยหายใจบ่ออกคนเลย
อีลาหอมอีลาหอมคำแพงลูกแม่ลูกคำแพงของแม่
เอฟซีได้ว่า อ้นคือบ่อ้อม
ไปเปิดน้ำใส่อันหม้อหนึ่งมาไว้ลูกไว้
บ่ให้เป็ดให้ไก่เข้าว่ะ
มันหายใจบ่ออกเนาะมันหายใจยาก
เอาเต็มหม้อหนึ่งเลยเด้อลูกเต็มหม้อหนึ่งเลยมาข้างนี่
อ้าวพี่ดาจ๋าลงมานั่งเล่นนี่ลูกนั่งกินนี่เลยมะ
โอ้โก้ยละผม
อ่าโตมนมึงก็ยับให้ลูกนั่ง
ลงมา
บ่นะ
แม่มึงอ่ะ
บ่นั่งนี่ละว่าเป็นหยังดอกสบายบ้านเฮา
นั่งรถเออ
อ่าอันนี้อันนี้
ตอนนั้นมันไปสบายสบาย
อันนี้สด อันนี้กินอ้าว
เออเอา
เอาแน่นั่นบ่
มันกินง่ายกับมันแซ่น้ำเนี่ยมันเฮียใส่ของได้ป่ะเนี่ย
กิน กินเลย
อืมเอา
อืมอย่าสู้ให้อย่าสู้ห้องบัดนี้
อืม
กูเมื่อย
อันนี้เคี่ยงก็ออกโมมันฮ้อนเที่ยวไปใส่
ที่ไปนั่งสาดบ่
เออก็ยับออกแล้วเราอยากนั่ง
เออไอ้เราสิ
โอ
สะอาด
เออเรา
้
เออ
ก็อยากสะอาดเรา
อยากนั่งสาดเด้อพี่น้อง
ถ้าอยากนั่งมัน
เออ
เออ
หยาเนาะเว้าเลย
เราก็อยากสะอาดเนาะ
โตยังอยากนั่ง
เอายืมยืมมานี่นะคันมีพูดกิน
สะอาดแฮง มุดยอดก็ยีคนนี้
เอา
คือฮีมึงอะแหละ
น้ำบ่อาบ
ออกจากฮีมึงเนาะ
เออ
น้ำไปออกจากที่นี้ได้เนาะ
ยังอารมณ์บ่ดีอยู่พี่น้อง
อืม
ออกจากท้องเพิ่นว่า
เป่าก่อนเป่าก่อน
เออออกจากห้อง
ผ้าออก
บักเมฆกับบักอิมานาออกพาพาจากท้องเนาะ อีลุงออกจากฮี
อืมแม่นเลย
ห่านนี่คือเป็นแนวนี้สุดเจ้าคือเห็นกินเลยบ่นี่
เออออก เออ ออกจากท้องคือออกจากท้องเด้
ข่อยเจ็บกระเพาะ
ค่อยหันหิวเข่าค่อยเลยยวมใส่เข่าค่อยเลยอิ่มบาดนี้นะ
นางอันนั้นก็หิวเขา
เออกินแกงปลาแซ่บกว่าเด้
อืมอืมข้อยก็เลยบ่ยวงใส่คันฮู้ว่า
โอ้ยหันหลังใส่กล้องเลยพี่น้องเอ้ยขอโทษ
บ่เป็นหยัง
บ่คันค่อย
ธรรมชาติของผม
ขออภัย
ฮู้ฮะนะ
แม่น้อยธรรมชาติ
ที่แรกนะบ่ได้คิดว่าสิมาแวเจ้านะไปแวหันคันว่ามาแวเจ้าเขาก็บ่ซื้อซะดอกอันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวล้างมือก่อนเดี๋ยวมาปิดกล้องให้
เนาะ
นั่งเด่นได้ล่ะ
บ่ให้แม่น้อยซื้อซะดอก
นี่นะสบายสบาย
เอ้า กูก็ลืมบอกว่าเขามีแก๊ส
เขาเว้าอยู่ด้วยว่าไปเล่น มันคอยว่ะ
เออข้างเลยลูกล่ะ
ใช่มาแต่ใช้มหนึ่งบุ้มบุ้ม
นางอันนั้น
หนึ่งยายหมอนมูลละ มิจะมูลอีแม่มูลย่นแล้วหายบริซื้อยังหรอก
ไปซื้อเฮ็ดไปสั่งบ่โอ้ยโอ้ย
ปล่อยไม่จะซื้อแต่เข่า
โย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 โนโนโน
ปะ
ซื้อเฮ็ดไปสั่ง
ลุงมันนี่นั่นแล้วใส่นอกกล้องเลยเนาะ นั่นมันต้องเปิดทิมไว้ เปิดทิมไว้พักหนึ่งแล้วก็ที่ใส
โอ้ ย
ใสสะอาดค่ะ
เจนพักกระเดากระปงอะไร
หมักขามข่อยอยากกินสมก็ต่อยเอา
อืมบ่ได้อึดมึงในนี่ก็มี
บริญญาจังต้มปลาต้มหยัง
เออโอ้ย
นั่นมากระทันมน
มานั่งเด่น
จะได้ยำหมักม่วงอีก
มานั่งอยู่ห่างมามา
เออหมักกระทันอีก
อยู่นี่แหละ
เอา
สบาย
น้ำเห็ดปวกมั้ง
มนไล่ให้ลูกนะแม่แล้ว
มา น้ำมนต์
ข้าแต่ว่าอีอันนี้ก็ได้
ว่ามันเร็วแต่เดียว
พักเอาไว้ในอ้นพักเอาไว้ใส่ดี
ส่วนมากมันบอก
นี่เห็นบ่
ใส่หยังนะ
ง่ายๆซะ
บัดนี้เห็นบ่
ห่อไว้ในห่อมีคนกินดอกเอารวมกันเลยอ้น
บอกง่ายๆซะไก่มันไม่ได้เกลี่ยนะครับ
อืม
เออ
อืม
ให้ถูกเอาไว้ให้ทั้งมนใส่นั่นไม่
อืม มาลากกะยาน
อืม
ถูกค่ะ
เออ
โอเคเนาะแม่น้อยเนาะโอเค
หันมาพี่
จะจะไปพรไม่คิมนะครับ
ลาไปละจ้า
วุ่นวาย
<laughs> นี่พี่น้อง
โอ้ยอย่าถืออันนี้แม่ถือให้
แต่ละคนยาก